สวัสดีครับ โอ้โห ไม่เจอกันนานมากๆใช่ไหมครับผม นี่เลยครับ เราก็เลยกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมกับผมเองครับป๋า BJ นะครับผม นี่วันนี้เราอยู่กันที่ ร้านผ้าชิบุญ่านะครับ นี่ถ้าจำกันได้เนี่ยร้านผ้าเนี่ยอยู่ที่สาขาประตูน้ำใครมาไม่ถูกกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับผมมาง่ายๆเลยนะครับผมเส้นประตูน้ำเนี่ยเส้นเพชรบุรีนะครับผมใกล้ๆกับเพชรบุรีซอย 19 อยู่หน้าห้างตั้งตระหง่านเลย จุดสังเกตอยู่ตรงข้ามแพทตินั่ม นี่เลยครับผมหาไม่ยากหาไม่ยากยังไงถ้าสมมุติว่ามาไม่ถูกยังไงก็โทรเข้ามาได้นะครับ สาขานี้อ้าวแล้วผมมาทำอะไรที่สาขานี้ครับผมมาทำอะไรที่นี่แน่นอนครับผมมันต้องมีดีแน่นอนนี่สาขาชิบุญ่าเรามีห้องเพิ่มแล้วนี่เราได้ห้องใหม่เพิ่มนะครับผมใครยังไม่เคยมาเนี่ยแวะเวียนกันเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะตั้งผ้าได้เยอะขึ้น แล้วก็จะโชว์ผ้าโชว์สินค้าได้เยอะขึ้นแล้วนะ ไม่เป็นการเสียเวลางั้นเดี๋ยวผมพาไปดูเลยพาไปชมเลยดีกว่าว่าที่บอกว่าห้องเยอะขึ้นเนี่ยคือยังไงนะและหน้าตาเป็นยังไงและผ้าที่นี่มีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปดูกันถึงที่เลยครับผม โอเค ไปกันเลยครับ นะสวัสดีครับ นี่วันนี้เราอยู่ที่ชิบุญ่านะครับผมมาทำป้ายใหม่นี่ป้ายร้านผ้าชิบุญ่าตอนนี้ใครมาสาขาชิบุญ่าสังเกตป้ายนี้เลยนะ สีส้มนะเด่นชัดเจนนะ นี่ BJ Fabric นะ ร้านผ้าเรายังเหมือนเดิมนี่ให้ดูลายผ้านะครับ ลายผ้าเราเยอะมากนะเป็นผ้าชีฟองนะครับ สาขาชิบุญ่าจะหนักไปทางผ้าชีฟองนะใครมาก็แวะเวียนกันมานะครับ สังเกตป้ายนี้เลยครับป้ายสีส้มนี้ ป้ายสีส้มหาไม่ยากครับ หาไม่ยาก และที่สำคัญนะครับ นอกจากลายผ้าที่เยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะให้ดูลายผ้าทั่วๆไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูลายผ้าอีกทีหนึ่งที่สำคัญก็คือแท้แดนเราเพิ่มห้องนะครับ นี่เราเพิ่มห้องใหม่นะครับ อยู่ข้างลิฟต์เลยนะครับ ออกจากลิฟต์มาชั้น 3นะครับผมก็สังเกตป้ายเลยครับผมออกจากลิฟต์มาขวามือเลยนะครับผมก็จะเจอเลยร้าน BJ Fabric นี่นะครับเป็น3ห้องเลยนะ เราก็จะวางผ้าได้เยอะขึ้นนะครับผมใครเข้ามาร้านแถวชิบุญ่าเนี่ยหรือผ่านไปผ่านมาแถวประตูน้ำแถวสาขาแพทตินัม ชิบุญ่าอะไรเนี่ยแวะเวียนเข้ามาครับ ตึกชิบุญ่าหาไม่ยากนะครับ ตึกชิบุญ่าหาไม่ยากมาประตูน้ำนี่ต้องเห็นแน่นอนนะครับผมแวะเวียนกันเข้ามาครับผมแวะเวียนกันเข้ามาร้านผ้าเราลายผ้าเยอะมากๆนะครับผม และเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูลายผ้าทั่วๆไปเลยนะครับ ของสาขานี้นะครับ ว่ามีลายอะไรประมาณไหนบ้างนะครับ จะได้มีไอเดียกัน นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ